สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวคุณเกศจะพามาทำพุดดิ้งปีโป้นมสดแบบง่ายมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูวิธีทำกันนะคะ เกศฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Kate Variety เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ วัตถุดิบที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ก็มีแค่ปีโป้กับนมสดค่ะ ส่วนปริมาณก็ปรับได้ตามความต้องการเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาแกะปีโป้กันก่อนค่ะ แกะปีโป้ออกใส่ถ้วยที่เราจะทำตัวพุดดิ้งนะคะ วันนี้เกดจะใช้ปีโป้สีม่วงนะคะ ถ้าใครชอบสีเขียว สีแดง หรือว่าสีอื่นๆ ก็ปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการเลยค่ะ พอเราแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไปเข้าไมโครเวฟค่ะ เกดจะเข้าไมโครเวฟประมาณ 1 นาทีนะคะ แค่พอให้ตัวปีโป้เขาละลายค่ะ แล้วเราก็นำออกมาจากไมโครเวฟนะคะ วางทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ ให้หายร้อนนะคะ จากนั้นก็นำไปแช่ตู้เย็นค่ะ เกดจะแช่ตู้เย็นไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็มาแกะปีโป้ออกจากถ้วยกันค่ะ จากนั้นเราก็ใส่นมสดลงไปค่ะ แค่นี้ก็เป็นพุดดิ้งปีโป้นมสดแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ เกดฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kate Variety กันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆก่อนใครที่เกดนำมาฝากนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปทานก่อนค่ะ